เคยไหม รักเขาจนบางทีก็ลืมรักตัวเอง ยอมยกเลิกสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ยอมเปลี่ยนทุกอย่างให้เขาสบายใจ แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ยังโอเคอยู่ไหม การดูแลคนอื่นมันดีอยู่แล้ว แต่อย่าดูแลจนหัวใจตัวเองทรุดแบบเงียบๆ เพราะความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวตนคุณค่อยๆหายไป มันไม่ใช่ความรัก มันคือการทิ้งตัวเองทั้งเป็น คุณไม่ต้องเลือกระหว่างรักเขากับรักตัวเอง แต่ต้องจำไว้ว่า คุณคือตัวละครสำคัญที่สุดในชีวิตนี้เหมือนกัน จากวันนี้ไปจะรักเขาต่อก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้ความรักครั้งไหนทำให้คุณลืมรักตัวเองอีกเลย
จำไว้ รักใครก็ได้ แต่อย่าลืมต้องรักตัวเองก่อนเสมอ เพราะคุณก็มีคนเดียวบนโลกเหมือนกัน